อันนี้คือไอ้อย่างนี้ครับ
มะแขว่นครับ
บะแควน
ครับ
บะแควนที่เปิ้นขายกันในกาดนัดกาดในทั่วไปเนี่ยนะ
ครับ
ที่เปิ้นเอาไปกับลาบกันเนี่ยนะ
ครับ ในเชียงใหม่ส่วนมากสต็อกไว้ที่พรไพโรจน์ครับ
สต็อกอยู่ตีพรไพโรจน์
พรไพโรจน์จะขึ้นซื้อหมดเลยในเชียงใหม่เอาไปสต็อกไว้ที่พรไพโรจน์การเมืองใหม่ครับ
อ๋อรวมถึงของ ปเลี้ยงสมบัติตัวเอง
บรวมบ้านผมนี่ขายแค่แถวแถวบ้านใกล้เรือนเคียงครับแถวแถวบ้านท้าแถวแถวตำบลเดียวกันครับ
ฮะ
มันมีหมู่เอี้ย
พวกเนี้ยนะ
กลุ่มกับตำบลข้างเคียงครับบัดบะ
ถ้ามองอีนี่ตุ่มกลุ่มเฉพาะตำบลเนาะ
ครับ เพราะปีปีไหนมันออกข้างเดียวครับ
ครับ นะ ปเลี้ยงสมบัติให้สมบัติ บอกแควนนี่พันอย่างนี้
ก็ผมบอกว่าพันอย่างมีพันเดียวครับ
มีพันเดียวเกิดมาก็หาเนี่ยเนาะ
เกินมากกว่าอีก
โอ้โหกะแล้วบอกแควนนี่เกิดมาก็อ่าต้องสีเอียกะ
ครับ แต่สมัยก่อนนี่เพื่อนจะ เอาไม่เศร้าสีแต่สมัยนี้ก็ มีบันไดก็ซื้อบันไดขึ้นไปห้อง
อ๋อ แล้วก็สีมันจะเป็นกิ่งแล้วก็มันสีสมมุติว่าคล้ายๆกิ่งลำไยนะเนาะ
ครับ
แล้วก็สีออกมา
ครับ
สีออกมาเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กปุ๊กเอะ
สีออกมาแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็เอามามัดก่อนครับ
มัด อันนี้มัดมัดนี่มัดบ่ได้จังน้ำหนักอะครับ
บะจ้างครับ แต่บางคนเบิกก็จ้างคือมัดเนี่ย คือเผื่อเวลาเอาไปตากมันก็จะง่ายครับ
ครับ
คือไปแขวนไว้เลย
อ๋อ
พอมันจะแห้งไว้
ครับ
ก่อนเราบ่มัดเนี่ยมันก็เอาไปตากยากครับ
ตากยาก อันนี้เก็บมาเสร็จปุ๊บ
ครับ
ลงจากจากต้นมาก็เอามาจุกับนี่ก่อนเนาะ
ครับ
แล้วนี่ก็มัด
ครับ
มัดหมอกอี้แล้วก็ไปแล้วหลังจากมัดเสร็จแล้วครับ
มัดแล้วก็ส่งเลยครับ
ทรงนี่หมายความว่าทรงไหน
ส่งเมก้าครับ
ฮะ บ่ได้ตากแห้งเลยกะ
อันที่ถ้าถ้าพอมีทุนก็ตากแห้งไว้พ่อง ไม่ขายแห้งอันที่คนมีทุนก็ยัง
อ๋อ
อย่างคนที่มีทุนก็ซื้อซื้อเอาไปส่งเลย
ครับ
แล้วก็ถ้าคนมีทุนก็ ถ้าคนมีทุนก็ซื้อเอาตากแห้งไว้ขายพร้อมหน้าที่มันแบบมีมั้งครับ
ครับ
เพราะปีนี้ไม่มีข้างเดียวครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งมีข้างเดียว
หมายความว่าหนึ่งปีจะออกออก
ข้างเดียว
ครั้งเดียว
เพราะมันเหมือนลำไยลำไยมันออกได้มันมันเอาสามารถใส่สารใส่อย่างได้แต่นี่มันใส่อย่างไม่ได้เลย
ใส่สารก็ไม่ได้
ใส่สารใส่ปุ๋ยมันได้สักอย่าง
ลองเลยเนาะ
ปล่อยธรรมชาติอย่างเดียวครับ
เคยลองแล้วเนาะ
เกิดแล้วครับ
ก็บ่ออกเหมือนกัน
มอก ตาย
<laughs> ตายโอ้แสดงว่า อาสมบัติลองมาแล้วถึงหู้ว่าใส่สารมาได้ อ๋อใส่อย่างอื่นก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ไม่ได้ครับ
อันนี้เป็นธรรมชาติเลย
เพียงแต่พัฒนาต้นมันก็คือถางถางหญ้ามันแค่นั้นเองครับ
อ๋อ แล้วพูดถึงว่าบักแควนนี่ มันเป็นยาสมุนไพรเนาะ ที่มีประโยชน์ อย่างอีนี่อ้ายสมบัตินี่เอาไปส่งเลยเนาะ
อันนี้ก็คงจะส่งตอนเย็นนี่ส่งเที่ยวตอนผูกส่งเที่ยวเสร็จแล้วครับ
ครับพูดถึงว่าถ้าดิบๆส่งมัดมัดปะดีนะขายเป็นกิโลกะ
ก็แล้วแต่คนซื้อครับเอาเปิดเอากิโลก็ขายเป็นกิโลถ้าเปิดเอากิโลก็ขายเป็นมัดเลยครับ
ถ้ามัดนี่กี่บาทอะมัดยังไงอะ
มัดนี่สามบาทครับ
มัดนี่นะ
ครับ
นี่นะ
ครับ
สามบาท
ครับห้ามัดเนี่ยไม่มีหนึ่งกิโลครับ
โอเคแม่นขนาดนั้นเลยนะ
ลองไปลองจังดูก็ได้ครับห้ามัดไม่มีหนึ่งกิโล
โอ้โห อาสมบัติบอกว่าอ่าห้ามัดนี่เท่ากับหนึ่งกิโล
แต่ก่อนเขาส่งขึ้นเมก้าขึ้นเมก้าหกมัด
หกมัด
หกมัดหนึ่งร้อยครับ
ครับหกมัดหนึ่งร้อย
เนี่ย เนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทครับ
อันนี้นะ
เนี่ย
หกมัดหนึ่งร้อยบาท
อ่าไม่ได้อยู่ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
เมก้าก็ได้ไปหนึ่งอัน
อ๋อ
เมก้าไปขายสามบาทเมก้าก็จะได้ยี่สิบบาทร้อยละสิบเนาะเมก้าได้เนาะ
ครับ อืมแล้ววันนี้จะเอาไปส่งที่ไหนครับ
วันนี้ส่งสายละปูนครับ
สายละปูนบ้านอย่างพองครับ
บ้านทาดังบ้านทาดังดอนชัยดังป่าซักครับ
แล้วก็อาสมบัติจะเอาลงไปกี่โมงอ่ะ
สักสี่โมงลงไปครับ
สักสี่โมงลงไปเนาะปิ๊กป่วนเอาหลายทุ่มมั้งเนาะ
มาถึงครับไปชั่วโมงมาชั่วโมงก็ประมาณสามชั่วโมงถึงนี่
หมดนี่เลยนะ
เอาไปกึ่งหนึ่งก่อนครับเพราะมัดบัดดันครับ
อ๋ออันนี้คือบักแควนตีแบบสดสด
สดสด
ตีไอ้สมบัติบ้านขุนท้าฮับมาจากพี่น้องชาวบ้านตุย
ครับ
แล้วของบ้านของไอ้สมบัติตุย
ครับส่วนมากของผมยิ่งเยอะครับ
ครับ
จ้างคืนวันนั้นก็ส่งลำปางไปหนึ่งลำครับวันนั้น
โอ้โหอีจมูกจะจุ่มอีบึ้งผมห้องกับปะเล่ง
อู้ถึงอำเภอแม่ออนนี่มีตีเดียวครับแพน
ตีเดียวของไอ้สมบัติเนี่ยเนาะ
อำเภอสันกำแพงไม่ใช่ของไอ้ของผมครับคือป่าเดียวครับ
ป่าเดียว
ครับมีกำมีกับขุนท้าในตำบลโดยในอำเภอแม่ออนนะกับสันกำแพงนะมันมีเลยมีบ้านผมบ้านเดียวผมแควนครับ
อ
มีกี่ขุนืท้าตีเดียว
ม
หมู่นั่นมันมีเลยบ้านข้างเคียงก็ต้องมาซื้อกินขุนท้าหมด
แล้วก็เป็นปลูกกันเดียวกันหรือว่ามันออกมา
อันนี้เจนเจนโคเท่าบักเกาปลูกไว้ครับแล้วก็สืบๆกันมา
อ๋อครับ
มันตายไปมันก็ขึ้นเองของเองอะ
ครับ
แต่ส่วนมากมีขึ้นเองปลูกนี่มันไม่ค่อยเป็นครับ
อ๋อ
แล้วก็บ้านอื่นนี่ก็เอาไปปลูกเหมือนกัน
ครับ
คุณอย่างขุนอ้อนแม่รวมแม่วองเปิดก็เอาไปปลูก
ครับ
แต่มันขึ้นได้ปีเดียวหรือสองปีหน่วยถ้ามันมีนี่หน่วยมาสองปีสามปีมันก็ตายเลยไม่มี
อ๋อ
ไม่มีหมู่บ้านเดียวเนี่ย
หมู่บ้านเดียว
ครับ
ในอำเภอสันกำแพงแม่ออน
ในอำเภอแม่ออนเนี่ยในอำเภอสันกำแพงเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าอู้จังหวัดอื่นก็มีอยู่อย่างจังหวัดน่านแพร่อย่างนี้มันมีเนาะ
ครับต้น
แต่อู้อู้ถึงอำเภอแม่ออนนี่มีมีหมู่บ้านเดียวครับ
ครับ อันซีนเลยกันนี่ เพราะนั้นถ้าอยากฮู้ว่าต้นบักแควนเป็นจะไดต้องมาบ้านขุนทานี่เนาะ
ครับ
แล้วเปิ้นเก็บบักแควนจะไดวิธีเก็บบักแควนจะไดเม็ดตอนดิบๆเป็นจะไดกินเป็นจะได
ต้นเป็นยังไงครับ
ต้นเป็นจะได
เดี๋ยวผมไปไปดูครับ
เดี๋ยวขอบต้องขอบคุณ พ่อเลี้ยงสมบัติที่จะปาไปพอต้นมันเป็นจะไดทั้งหมดนี่เป็นกี่กิโลแล้วครับ
ไอ้นี่อันนี้มันมีอยู่สองกิโลครับ
สองกิโล
ครับ
ปุ้งกับสองกิโล
ครับ
ถ้าขาย
ถ้าขาย ถ้าขายจะขายสองร้อยครับ
สองร้อยนี่เนาะ
แต่มันจะมีมัดน้อยเนี่ยสิบสองมัด
สิบสองมัด
เมก้าก็ได้สี่สิบครับ
ครับ
เมก้าได้ฟรีสองมัด
ครับ
แต่ถ้าขายมัดเดียวคือยี่สิบบาทครับ
ครับ
เวลา
ช่วงนี้ติดต่อที่ไอ้สมบัติตีเดียวเนาะ
ครับช่วงเนี้ยมีอยู่แต่ขุนหานี่แทบจะไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ
ครับ หมดแล้วเนาะ อันนี้คือ อุ้ย ต้นบักแควนตีมัดไว้เรียบร้อยนะครับเจ้าหมูเจ้าจุมกองเต้าดอยเก่าเต้ามอดนี่ยาวเป็นสิบเมตรดูดูดู เปิงอ่ะเปิงอ่ะมีกะขุนท้าทีเดียวผมเกิดมาตั้งแต่น้อยกล้ามาหันแบบนี้นี่เคยเห็นกล้าเป็นเม็ดนะ เป็นแม่สาวตีอย่าไปสิ
ครับอันนี้ก้อนอันนี้ก้อนต้นต้นต่ำก็เอาสั้นหน่อยครับ
อ๋อ
อันนี้นี่ผมนี่ผมจะพาไปชี้ต้นต่ำแต่ส่วนมากผมจะมาขึ้นเพราะผมต้องจ้างขึ้นเอาครับ
ครับ อ๋อจ้างเนาะครับ
ครับแล้วก็ถ้ามันต้นยาถ้ามันต้น ถ้ามันต้นสูงไปก็มีขนาดยาวครับนี่
ครับ ตู้ต้องมีหลายขนาด
ต้องมีสี่ขนาดครับเนี่ยมีสามขนาดอันนี้ยังอันนี้ยังต่ำครับ
ครับแล้วปลายมันคืออย่างนั้น
อันนี้ปลายมันที่ปลายซูดมันนั่นก็คือเอาไว้ เอาไว้เกาะกิ่งบักแควน
เป็นเป็นไม้ธรรมดา
เป็นไม้ธรรมดาครับ
อ๋อก็แล้วคือมันตกลงมาตัวเนาะ
ก็เดียว ครับก็เดียวเราจะไปชี้ต้นต่ำๆนี่ผมจะสาธิต
ครับป่ะ
ไปตามมาเลย
ป่ะ ต่อไอ้สมบัติไปครับ
อันนี้มันมีใกล้ๆบ้านนี่ต้นครับ
อันนี้เป็นของไอ้สมบัติเลย
ไหน
ต้นเนี่ย
ผมเมื่อกี้บอนนี่หม่อนนี่ถึงหม่อนเป็นผมหมดเลย
หม่อนนี่ตึงหม่อน
อ่าอยู่นี่ เนี่ยครับ
ใบก็คือใบจะอี้
ครับ
โอ้
อันนี้ตีอย่างอี้มันแบบแกเดี๋ยวมันแกมาพร้อมกัน
ครับ
แต่อี้มันแกแล้วเอาลงได้ละ
โอ้นี่มันแก่ลงแล้วเนาะ
นี่ครับวิธีเมนต้อง
แม่นะ
บิดไปไส้หนึ่งหนึ่งกรัมครับ
ครับ
หัวหนึ่งที
อ๋อ ได้ละ
ได้ละเดี๋ยวเอานี่คือมันเสร็จก่อน ที่ว่าแปลงนี่มีอย่างเนี่ยคือเพื่อเอาเกาะมันครับ
โอ้ อันนี้ภูมิปัญญาแท้โล
อันนี้เขาบอกต้องขึ้นต้นมันต่ำหน่อย
ครับ ถ้าเป็นต้นสูงๆนี่ต้อง
ต้องขึ้นจ้างขึ้นครับ
จ้างขึ้น
นั่น
นี่ได้มาอีแล้วอ่ะชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย
นี่ นี่แก่แล้วครับนี่สีแดงๆงามนี่ใหม่
นี่นะ ครับ
ออกจากต้นมันเดี๋ยวนี้เองครับ
เอออันนี้แก่แล้วเนาะดูได้คือว่าแก่ ดูมันเป็นแดงๆนี่ครับ
คือ ดูเม็ดในมันดำๆมันก็แก่แล้วครับ
อ๋อ อันนี้ตึงใบตึงใบของต้นบักแควนจะเป็นอี และต้นของมันก็จะเป็นจะอี มันสูง ปกติมันสูง
อันนี้มันหน่วยหลังหน่วยปีสองปีอยู่ครับ
อ๋อถ้า
แต่มันก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆ
ครับ
มัน
ปกติมันสูงเกินสามเมตรก่อ
บักเกิดส่วนมากสูงสุดคือประมาณสิบห้าเมตรครับ
สิบห้าเมตร
ความสูงนะ
ครับ แต่ก็จะต้นจะจะหนาใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
ใจต้นจะใหญ่ไม่ใหญ่ต้นก็จะใหญ่ไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เดี๋ยวเนาะผมชี้เห็นอันเนาะ
ครับ
ไหนมาละเอานี่วิธีซีครับ
อ๋อ นี่คือวิธีซี
แต่ถ้าเวลาเราซีต้องมีคนไปเดินไปเก็บหนึ่งคน
ครับ
ถ้าคนขึ้นเราต้องไปเก็บเผื่อมันหายครับ
อ๋อ
เดี๋ยวของผมเดี๋ยวผมไปเก็บมาให้
ครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
อ้าวอันนี้สวยไหมแป๊บเดียวนี่ก็
โอ้โห
นี่ก็ได้เกือบกิโลแล้วครับนี่
ได้เก็บกิโลแล้วเนาะ
สองกิ่งครับสองเขตนี่ได้เกือบร้อยแล้ว
ดอกปึงวิธีปลิงขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้คือวิธีมาพอต้น แล้วก็วิธีการเก็บขอบคุณในสมบัติครับ ต่อไปคงจะไปพอกันตากแห้งเนาะ
เนี่ยผมจะตากไว้โดยนี่นี่โดยบะมัด
ครับ
นี่บะมัดเพื่อผมไปถ่ายไว้หน้าผมจะยิบขึ้นมาอีเลย
อ๋อ
เนี่ยมันพอแปลงเป็นกำเหมือนกันไม่ก็จะยิบใส่ถุงเลยเนี่ย
ครับ อ๋อ พร้อมเลย
เออมันจะเป็นกำเป็นกำของมันนี่
ครับ
นั่นอันนี้วิธีการตากโดยที่ว่าบะบะมัด
การ แต่พร้อมมาขายได้เลย
พร้อมเออจะตากไว้เอาไว้รอขายพร้อมนี่มันมีแล้วครับพร้อมมันหมดแล้ว
แล้วใจการตากนี่กี่วัน
ก็คงประมาณห้าวันครับ
ห้าวัน ถ้าโดนแดดอีแห้งดำ
เออมันมันแล้วแต่แดด
ครับ
ไม่รู้แต่แดดถ้าแดดดีก็จะอยู่ประมาณห้าวันถ้ามัน
ถ้าฝนตกมาก็ฟังเข้าใจร้อนเลยเนาะ
เออฝน
ร้อนก็
ฝนตกมามันร้อนต้องใจตัวนี้คุมครับคุมทีกำหนึ่งครับต้องต้องเนี่ยครับ
อ๋อ
ถ้าฝนตกมาก็คุม
ครับ
กลางคืนมาคุมไว้กลางวันมันก็เปิดครับ
อ๋อ
เอานี่วิธีกระดาษแล้วและมีนี่เห็นวิธีนี่วิธีเป็นอ๋อนี่วิธีตากที่ปิดปุกที่เป็นมัดอ๋อนี่
อ๋อ อันนี้วิธีการ
นี่
มัดแล้วก็มาตาก
ตากแล้วมันตากมันง่ายนี่ฮะ
ครับอืม
นี่เขาเก็บเก็บง่ายกว่า
ครับ
อันนี้หลังตากได้สองวันมานี่ครับเนี่ย
ครับ
มันก็เริ่มละมันแตกแล้วนี่มันเก
อ๋อ นี่นะ
ครับเนี่ยอันนี้เผื่อเอาเก็บครับ
ครับ
นี่แหละมันสองอาทิตย์นี้ก็หมดแล้วบอกแคนผมก็ทำกาแฟต่อครับนี่ครับกาแฟครับ
ครับ มดบักแควนเอากาแฟต่อ
เอาเอาพร้อมๆกันเลยครับเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ตี อันนี้เป็นห้องว่านี่ล่างมาแล้วเนาะ
ครับล่างแล้วครับ
ล่างแล้วมาตากแดดเพื่อมันแห้ง
แห้งครับ
เพื่อจะสี
ครับเพื่อเพื่อจะสีเป็นสารครับหรือว่าจะขายเป็นกะลาก็ได้ครับ
นึกออก อ๋อ ครับ
นี่เป็นกะลาแล้วครับเนี่ย
อันนี้เป็นห้องว่ากะลา
ครับ
ถ้าอีนี่กิโลแต่ไรกิโลกะลา ถ้าแห้ง
โครงการหลวงแล้วแต่ครับแต่เอกชนจะแพงหน่อย
ครับ
ปีแล้วขายให้ไอ้เบาร้อยเจ็ดสิบครับกะลา
กะลานะครับ
โครงการหลวงให้ร้อยห้าสิบห้าครับ
โอ้
นี่เป็นกะลา
แล้ว แล้วสามารถ อ้ายสมบัตินี่สามารถไปขายถึงสองตีได้เลย
ก็แล้วแต่ถ้าเอกชนให้ราคาดีก็อาจจะไปแล้วก็ก่อนแต่ว่าคนเอกชนส่วนมากเอกชนมันต้องให้ราคาดีกว่าโครงการหลวง
ครับ อ๋อ
เพราะโครงการหลวงมันยึดมันยึดซื้อมันเป็นกลุ่มไงแล้วไปช่วยคืนเงินให้ทีหลังเอง
อ๋อ แล้วตอนเนี้ยตีให้กาแฟตีอ้ายสมบัติปลูกเนี่ยกี่ไร่ทั้งหมด
ของลูกเบาประมาณสิบกว่าไร่ครับ
สิบกว่าไร่
ของผมนี่ประมาณห้าหกสิบไร่ครับ
ห้าหกสิบไร่ในตามกำบาเนี่ยเนาะ
ครับ ในสวนกับสวนไร่สวนมันครับ
ในสวน สวนไผ่สวนมันเลย
ครับแต่ก็ซื้ออยู่ถึงวันนี้ซื้อกิโลสองห้าครับดิบนะ
อืม ดิบนี่นะ
ครับมาดูนี่ดีผมซื้อดิบ
ครับ
กิโลสองห้าบาทครับ
เออ
นี่ยังไม่ได้สีเขาลังมาส่งครับ
ครับ เอามาส่งกันขังกิโลเลยเนาะ
ครับ
คิดสองห้าบาทสองห้าบาท
สองห้าบาทอันนี้
สองห้าบาทนี่ถือว่าถูกหรือว่าแพง
ก็ถือว่าคนซื้ออยู่ได้
ครับ
คนขายอยู่ได้
ครับ
แต่ถ้าราคาเกินกว่านี้คนซื้อก็อาจจะอยู่ไม่ได้
อ๋อ
ทำได้ขายอัปเดตราคาขึ้นนะแต่ถ้าคนทำสำเร็จและส่งนี่อยู่ได้
ครับ อ๋อ
เพราะเป็นเอาคั่วเองอย่างส่งนะเพราะมันห้าหกร้อยเนาะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าทำเป็นกะลานี่คนซื้อบ่บ่ค่อยคุ้มถ้าเกินเสาห้าไปนะ
ครับ
แต่ถ้าดิ่งอยู่เสาห้านี่คนทำคุ้มอยู่
คุ้มอยู่เนาะ
เพราะเอาของตัวเก่าเขาบวกตัวเองเขาทำทำทำธุรกิจของเขาเองแล้วก็เขาซื้อของเขามารวมเนี่ยเผื่อของเขาได้ได้เต็มของคนอื่นมันก็จะเป็นกำไรกาฟาร์มกาไฟกาแรงอย่างไปอะครับ
อ๋อ อันนี้สมมติสมมติสมมติวันนี้ผมเก็บมาละ มาส่งอีกกระสอบนี่กี่กิโล
นี่ครับอันนี้เดี๋ยวสิบหกครับเนี่ย
สิบหกสิบหกคูณสองห้าของ
เนี่ย อันนี้เป็นเงินอยู่สองร้อยห้าสิบเนาะสี่พันหกกิโลก็ร้อยห้าสิบสี่ร้อยครับเนี่ยกระสอบเนี่ยสี่ร้อยครับ
เกินตอนได้สี่ร้อยละ
ครับ
อ๋อง่าย
บางคน ผมเขาก็ผมไปเก็บสองคนส่วนมากคู่คู่ผัวเมียไปเก็บเนี่ยเก็บของตนเองนะ
ๆครับ
ไปเก็บมาขายผมนะส่วนมากจะได้วันละพันกว่าบาทครับ
ต่อคน
คู่คู่ผัวเมียครับ
สองคู่คู่นะวันละปันนี่นะ
เออไปขวายๆไปแบบสิบโมงมาสี่โมงนี่นะครับ
โอ
ถ้าเป็นส่วนตั้วเองนะ
ครับ
ถ้าขยันเก็บก็จะได้อยู่ประมาณห้าสิบกิโลก็ได้พันสองกับห้าสิบแล้วเนาะ
ครับ
ส่วนมากได้ห้าสิบอัปเดตห้าสิบขึ้นหกสิบ
อ๋อ
หกสิบก็ได้พันห้าละ
ครับ
ถึงว่านี่ผมสองคนผมเมียให้ไปเก็บนี่สิบโมงไปสี่โมงกลับนี่ไปเก็บผมเองนะผมเอาไปขายให้เอาไปขายให้ที่เป็นรับซื้อนะผมก็ได้วันพันห้าครับเนี่ย
ครับ อัลโหล
แต่ไม่เก็บอยู่ระยะประมาณไอ้พฤศจิกาธันวามกราเสร็จแล้วครับอยู่ประมาณสามเดือนเสร็จ
สามเดือนนี่นะ
ครับ
วันละพันห้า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 
เพราะมันดูวันเพราะมันเว้นวรรคมันก็อาทิตย์ไอ้เก็บสามวันอาทิตย์ไอ้สามวันเนี่ยอาทิตย์ไอ้สามวันรอต้องรอให้มันสุกเป็นผลแดงๆนี่ก่อนครับเนี่ย
ครับ ครับ เนี่ยนี่นะแต่แน่ๆเกินห้าแสน
แต่ถือว่าถ้าคนใดมีสวนอยู่เนี่ย
ครับ
พัฒนาดีๆเนี่ยสักสามสี่ไร่นี่โอ้ก็หันเงินแสนทุกปีแล้ว
ครับเนาะ
อืม
นะเรียบร้อย
เรียบร้อย
อันนี้พิธีขอ
โอ้ ก็เดี๋ยวจะเอาฝากไอ้เขาทำเพจไปเห็นเนี่ยแควนเนี่ย
ขอบคุณครับ
ใหม่ๆสดๆเลยเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาเอาไปใส่ในโลดเนิมในเดี๋ยวแก้นนะ
<laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ่อนลาบบล็อกกินแล้วกันนี่ มันซาบอกแควนเนี่ยมันต้องกินต้นลาบเนาะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวหวยฮื้อไปนะไปไปขึ้นไปขึ้นเองนะไปทำข่าวเองแล้วเจ้ามันขึ้นฮื้อเองนะเอากลับบ้านเองเลยนะเนี่ยสดๆเลยจากสวนเลยนะเนี่ยเอ้า
ขอบคุณครับ
มอบให้ครับ
ขอบคุณขอบคุณโอ้โอ้ปนานต้องกำลุ่มนี่เนาะ
เป็นน้ำเป็นน้ำครับ อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้มันเป็นหนามกัน
ต้นนี่สาวซิงซิงไผ่มันได้จี้เดียวเนี่ย
นี่สาวจีเนาะ
จริง ปีนี้ไผ่มันได้จี้มันสักยิงเดียวนี้เอาไปกินคนแรกเลยเนี่ย
กินคนแรกเลยเนาะ
คนแรกเลยครับ
ขอบคุณพ่อเลี้ยงสมบัตินะครับเอาละครับจาหมดจะจุมวันนี้มีโอกาสได้มาบ้านขุนทานขุนท้าอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่มาแอวบ้านพ่อเลี้ยงสมบัติชัยวงศ์แล้วก็ปามาดูวิธีการเก็บต้นบะแควนกันนะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณพ่อเลี้ยงสมบัติชัยวงศ์นักๆเลยนะครับเหมือนเดิมถ้าสนใจบอกว่าเมี่ยงบอกว่าบอกแควน
บอกแควน กาแฟ
กาแฟ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเก้า ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดสองเก้าครับ
ครับติดต่อมาได้เลยนะครับผมขอบคุณนายสมบัตินะครับมีอย่างจะฝากถึงแฟนคลับครับ
อ๋อยังไงถ้าเห็นข่าวแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ